จิตติยภัยรัตน์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เมนู
ผู้สมัครนายกอบจเชียงรายพรรคเพื่อไทย และผู้สมัครสมาชิกสภาอบจเชียงรายพรรคเพื่อไทยหาเสียงการเลือกตั้ง
หมูกับ หมูจุ่มมันหมูกระทะดอกหมูจุ่ม จุ่มเอาค่ะเพื่อนๆต้ม
ที่อำเภอเมืองเชียงรายและอำเภอบัวบานก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอบจในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้
จุ่มจุ่มจิ้มเนาะ มาได้จ้า
โดยย้ำนะครับว่าที่ตนเองกลับมาครั้งนี้อาสามา
มีหลายอย่าง
ว่าอย่าว่ากะวิถอนเล่นเด้อ
ทำงานให้กับประชาชนเต็มที่ และเอาจริงกับการเลือกอบจครั้งนี้ครับเพราะว่าท้องถิ่นคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยฟื้น
มีเห็ดมีผักหลายอย่างเนาะค่ะปลาหมึกกรอบ แล้วก็
ทั้งชาวรากหญ้าและก็ชนบทนะครับดังนั้นท้องถิ่นและรัฐบาลจำเป็นจะต้องเป็นทีมเดียวกันทำงานด้วยกัน
เครื่องผสมผสานหลายอย่างเนาะน้ำจิ้ม มาค่ะมาทุกคน มาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อกินนำยายต่อม
เพื่อฟื้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนทั้งหมดครับ จึงขอให้ประชาชนชาวเชียงรายเลือกอบจพรรคเพื่อไทย
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เพื่อให้ตนได้มีมือไม้ในการทำงานครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เขาก็ว่าเอ๊ะ
ติดตาม ยายต่อมกินแซ่บนะเด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ
ทักษิณเอาแต่เอาว่าก็อบจ เมื่อก่อน สนใจเรื่องท้องถิ่น
เตรียมจ้าเตรียมยังบ่ทันได้ตั้งหม้อเลย
เพราะว่าวันนี้บ้านเขาเนี่ยตังลุ่ม
ก็เอามาให้
เป็นเพราะฐานรากเนี่ย
เพื่อนๆรับชมค่ะ
มันสึกหรอไปนักขนาดมันมาเหมือนตอน ไอ้ต้มยำกุ้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบตอนนั้นเนี่ย
ฝากกดติดตามฝากรับชม เป็นกำลังใจเพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเพื่อนๆ
ตอนนั้นนี่มัน เหมือนกับตำบลกรุงเทพ
เพื่อจะได้มีกำลังเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ
หมู่นักธุรกิจเขาพัง
ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆด้วยจ้าขอให้รวยๆปังๆ
เหมือนกับบ้านเขาหลังคาพังอะ มันซ่อมง่าย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ประเดี๋ยวเนี่ย ฐานราก
ฝากช่องน้อยๆของยายต่อมกินแซ่บนี่ด้วยจ้า
เสาเข็ม คานคอดินหมู่นี้มันพังหมดอ่ะก็คือหมู่พี่น้องเขาเนี่ย เพราะนั้นมันซ่อมยากขึ้น เมื่อซ่อมยากขึ้น ก็ต้องใจแนวลุ่มลึกขึ้น
ยายต่อมก็สิไปแวะบ้านเพื่อนๆคือกันล่ะจ้ามีหยังกินเดี๋ยวไปแวะกินนำเพื่อนๆเบิ่ง
ก็คือต้องใช้ท้องถิ่นช่วย วันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่า
เด้อจ้าเด้
ท้องถิ่นเป็นหัวใจสำคัญ
อมีหยังแซ่บ เดี๋ยวยายต่อมก็สิไปแวะเยี่ยมบ้านเพื่อนๆหากินข้าวกินน้ำบ้านเพื่อนนำกันล่ะจ้า
ที่จะช่วยฟื้น พี่น้องชาวรากหญ้าของเราทั้งหลาย พี่น้องชนบททั้งหลาย
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายต่อมด้วยเด้อค่ะเพื่อนๆ
เพราะนั้นเลยต้องท้องถิ่นกับ รัฐบาลจะต้องเป็นทีมเดียวกันทำงานด้วยกันช่วยกันเพื่อจะได้ฟื้นเศรษฐกิจให้พี่น้องทั้งหมด
นายทักษิณยังอวยพรตรุษจีนชาวเชียงรายและกล่าวด้วยนะครับว่าในวันนี้ครับเป็นวันตรุษจีน
ติดตามรับชมค่ะ ล้างหอกแต่ที่แล้ว
คนจะนิยมสวมเสื้อสีแดงและกินส้มครับ
ล้างแล้วก็ล้างกุ้งล้างหยังล้าง
ดังนั้นแดงกินส้มตรุษจีนก็จะต้องใส่เสื้อแดงนะครับและกินส้มให้ได้จะได้เจริญเจริญครับ
ซาวน้ำแล้วล่ะแต่ ยามมันนั่นเราก็จุ่มเอาแกะกินเอา
พี่น้องครับคราวหน้าหนาว
แกะไว้แกะไผแกะมันเอากินนำกัน
คราวหน้านะ เราต้องถือฤกษ์วันนี้เป็นวันตรุษจีน
บ่ต้องได้ยากหลายเที่ย
พักกันร้อยแย่แย่อยู่อะ
วันตรุษจีนเนี่ย
ยี่กูไฟยี่วัดเนี่ยเลย
ถ้าอยากก็แกะกินเอา
ก็ใส่สีหยัง
กล้องยายต่อมคือเป็นจั่งซี้จ้าอั่นว่าสิให้หลานเอาใหม่
แล้วเวลาเลื่อนไปเดี๋ยวเราซ่อมเรือ
กล้องหลังมันก็เป็น
ผู้สาวจับไว้ดิ
วันนี้สีแดงต้องกินส้มหรอก
จอ บ่เต็มจอแหมจ้า
วันตรุษจีนน่ะ
จั่งใด
เออสีสีแดงต้องกินส้ม
ว่าคลิปนี้ว่าสิโหลดตอนนั้น
นายทักษิณยังกล่าวถึงการแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทให้กับประชาชน
หลานเลิกโรงเรียนมาว่าสิถามหลานว่า
เอามามาของ
ที่มีอายุ
มันเป็นจั่ง
ยายอ่ะ
ต่ำกว่าหกสิบ
ซี้
ปีหรือในเฟสที่สามนะครับว่าขณะนี้ครับ
กล้องมันบ่เต็มจอแหม
อ๋อ
รัฐบาลกำลัง
ถ้า
ลืม
พัฒนาระบบ
ดูหลังของยายอ่ะ
หลานก็ถามอยู่เดะว่ามื้อวันอาทิตย์ยาย
เทคโนโลยีอยู่นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจก
ถ้าเสียบไข่
สิให้เฮ็ดให้
ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต
ผู้เดียว
บ่มีดอกจ้ะ
ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่จะใช้สำหรับคน
ลืมคาว ลืมคาวว่าคลิปไอ้
ถ้าผิดคน
ในการติดต่อ
กล้องหลังนี่ยามมัน
ภาครัฐได้อย่างสะดวกขึ้นครับ
ถ้าผิดคนที่ผู้เลี้ยง
ถ่าย
ซึ่งหากในช่วงเดือน
เบียร์ก็ได้
วิดีโอคลิปยาวนี่มันคือจั่ง
มีนาคมถึงเมษายนนี้แล้วเสร็จนะครับก็จะ
ผู้เลี้ยงนอกก้อนผู้อัน
เป็นบ่เต็มจอแหมจ้า
เป็นเฟสที่สามครับนายทักสินยังยืนยันด้วยนะครับ
นี่ บ่รู้จักลำยองลำไยดอก
โอ้
ว่าตัวเองจะทุ่มเทเต็มที่ครับทำงาน
เออเนาะรู้จักลำยอง
ใส่เบียร์สิงเอาอยู่ใส่
บักอยู่ร้านไก่แม่เฒ่าบักไม่หยังก็เด็กน้อยคนลาวแหม่
บักเนียนบักเนียนบักนี้มาเลี้ยงเบียร์มานี่ลังกลัวไม่ใหญ่
จ้ะ
ประชาชนสามารถหา
เออ
มื่อนี้กินเหล้ากับยายอีมาสั่นมาไม่กัดมาไม่นี่มาสั่นโอ้
เพื่อให้ประชาชนได้กลับมารุ่งเรืองเหมือนเก่าครับ
ยลูกกับบ่เปลี่ยนมานี่
รู้จักลำยองกับลำไยหน่อยเกิน
มืด มืดเป็นละเออมันมันไม่รู้จักลำไย